นี่คือทางเข้านะครับบริเวณวัดป่าสำโรงทาบนะครับ ในนี้ครับก็จะมีกวางนะครับ มีนกยูงมีอีกัวน่านะครับเยอะแยะมากมายนะครับ ปัจจุบันนะครับ กวางนะครับทางวัดได้บริจาคไปให้ สถานที่แห่งใหม่แล้วครับเพราะว่าตอนนี้วัดนะครับไม่มีกำลังเลี้ยงนะครับ ก็เลยบริจาคกวางไปให้นะครับ สถานที่แห่งใหม่นะครับแล้วก็ส่วนนกยูงนะครับยังมีอยู่นะครับ นกยูงยังมีอยู่นะครับ วันนี้เชียงงัยทีวีนะครับจะมาล้างห้องน้ำนะครับแล้วก็ พาผู้ชมนะครับชมบริเวณวัดแห่งนี้นะครับเพื่อ เป็นสถานที่สำหรับคนที่อยากจะมาปฏิบัติธรรมเดินจงกรมนะครับ โดยส่วนตัวนะครับผมมีความสุขทุกครั้งที่มาสถานที่แห่งนี้นะครับเพราะมาแล้วนะครับ เราได้รับความสงบ แล้วมีความสุขทุกครั้งที่มานะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันครับว่าเราจะทำกิจกรรมอะไรบ้างขอบคุณ นี่คือห้องน้ำนะครับที่วัดป่าสำโรงทาบนะครับวันนี้จงัยทีวีนะครับพาเด็กๆนะครับ มาทำความสะอาดห้องน้ำโดยการล้างห้องน้ำที่วัดแห่งนี้นะครับเราได้มาทำหลายครั้งแล้วนะครับนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับนะนี่เป็นครั้งที่5ที่6แล้วนะครับที่จงัยทีวีมาล้างห้องน้ำที่นี่นะครับค่อนข้างที่จะสกปรกนิดหน่อยนะครับเพราะว่าไม่ค่อยมีคนดูแลเรื่องความสะอาดที่นี่นะครับมีพระอยู่จำนวนน้อยที่นี่นะครับ วัดที่นี่นะครับเป็นวัดป่านะครับเน้น การปฏิบัติธรรมนะครับผมชอบมากๆนะครับที่มาที่นี่นะครับเพราะว่าหนึ่งนะครับ ได้ความนะครับสงบกลับไปแน่นอน 100% นะครับ แล้วก็ได้อิ่มบุญอิ่มใจทุกครั้งที่มาวัดที่นี่นะครับ ภายในวัดนี้นะครับยังมี สัตว์ต่างๆมากมายนะครับให้เราได้ดูได้ชมนะครับมีพี่คอกนะครับมีนก ยูงนะครับแล้วก็มีพวก กวางนะครับแล้วก็มีพวกอีกัวน่า มีสัตว์หลายชนิดมากมายเลยนะครับที่อยู่ที่นี่นะครับเดี๋ยวจงัยทีวีจะพาไปชมนะครับตอนนี้ให้ดู นะครับภาพก่อนที่เราจะทำการล้างนะครับ เมื่อล้างเสร็จแล้วนะครับมันจะเป็นยังไงนะครับ นี่ก็เป็น spider นะครับนี่ นะครับ spider เต็มนะครับเดี๋ยวจงัยทีวีจะล้างให้สะอาดเลยนะครับกับเด็กๆนะครับชมกันครับนะครับเดี๋ยวเราจะใส่แฟบลงไปนะครับในขันนะครับเพื่อที่จะ ล้างห้องน้ำทุกห้องนะครับ แฟบนี้เอามาจากเองที่บ้านเลยนะครับ โอเค พร้อมแล้วลุย let's go กีตาร์คิว
Turn the water.
Kita brushes. Go inside, girl. Okay, Kikyo. You do this one with your sister. Rub is harder, okay, Kita?
Say what?
เดี๋ยวผมจะคอยเก็บรายละเอียดทีหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บรายละเอียดที่ชักโครกแล้วก็หยากไย่ในห้องนะครับ
Kita together. How come? The bowl.
In that way, that way.
No, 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 no.
Another toilet. Look inside the bucket.
Come in.
I go to.
เดี๋ยวเราจะจัดห้องนี้ให้สะอาดสุดเลยนะครับผู้ชม นะครับเดี๋ยวเราจะล้างคอหาน ทำความสะอาดให้ทั่วให้สะอาดเลยนะครับ ตอนนี้ผมปัดจากหญ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ
Kita go to take the water, hurry up. Pour it. Take how many up?
ตอนนี้ก็นะครับสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ ห้องน้ำนะครับที่จงัยTVได้มาล้างกันนะครับจำนวน6ห้องด้วยกันนะครับ เดี๋ยวพาผู้ชมไปดูทุกๆห้องเลยนะครับ นี่เป็นบริเวณวัดป่าสำโรงทาบนะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับจงัยTVก็ล้างสำเร็จเรียบร้อยแล้วทุกๆห้องนะครับ ก็ขอผลบุญครั้งนี้ส่งผลให้ FC ทุกท่านนะครับ มีความสุขความเจริญนะครับ สะอาดเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านไปชมนะครับ
สัตว์กันครับ
สัตว์นะที่ป่าที่นี่ว่ามีอะไรบ้างนะครับ สะอาดเรียบร้อยนะครับ ไม่มีหยากไย่นะครับ
หลวงพ่อครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับทูคิคิวกีตาร์สวัสดีค่ะทู For the hand. The peacock. Hello, peacock.
You see the beautiful one up there.
Yes, really?
Look it very.
Peacock.
Take the tail อะ
The peacock has a beautiful tail. นี่ครับคือนกยูงนะครับ ภายในวัดนะครับ ที่นี่คือบริเวณวัดนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับผู้ชมครับ
นกยูง
ต่อไปเราจะไปชมกวางกัน
Wow, the peacock have their beautiful tail. Oh, what a sound! Are you poor peacock?
โอ้ยแต่นี่
Wow.
The smell.
Wow, look, peacocks. ดูเจ้านกยูงนะครับมันกำลังแผ่หางของมันอยู่นะครับ This way, I want to see your face. Wow, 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 kita.
Touching.
Flutter, flutter.
It show for her.
Biggest right here. Oh, whoa, whoa, whoa.
You know that one the biggest.
This one.
That one. If you don't see that one. Very big, but you don't take the tail.
This is the peacock. Beautiful tail, right?
That one is the biggest tail in สองภาพ
Really?
ฮะ
Wow. นี่เป็นนก ยูง
In the back way.
นะครับ ที่อยู่ในวัดป่าสำโรงทาบนะครับ มีน่าจะประมาณ 20 ตัวได้นะครับ เยอะมากๆเลยนะครับ
You tell 15. จักรูจักรูจักรู
นี่เป็นพื้นที่รอบๆนะครับ ภายในวัดป่านะครับอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์นะครับบรรยากาศภายในร่มเย็นมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาผู้ชมไปดูบรรยากาศภายในแบบย่อๆแล้วกันนะครับบริเวณด้านหน้าเป็นสระน้ำนะครับตอนนี้เป็นกรงอีโกน่านะครับ แต่ตอนนี้กรงเปิดไว้ <laughs> ผมคิดว่าอีโกน่าน่าจะไปแล้วนะครับด้านหน้าคือสระน้ำนะครับ อากาศร่มเย็นนะครับ เหมาะสำหรับการเดินจงกรมการปฏิบัติธรรมนะครับ ใครที่อยากจะมาปฏิบัติธรรมอยากจะมาสัมผัสนะครับ บรรยากาศดีๆ ผมว่าแนะนำให้มาที่นี่ได้เลยนะครับขณะที่ผมถือกล้องอยู่นะครับ ผมก็นะครับ หายใจเข้าออกเป็นจังหวะไปพุทโธไปนะครับ อยากให้ผู้ชมทำพร้อมๆกันนะครับ หายใจเข้าหายใจออกเป็นพุทโธนะครับเมื่อท่านเข้ามานะครับ ท่านจะได้ยินเสียงนก เสียงสัตว์ที่ร้องนะครับ ผมคิดว่าการร้องนี้เป็นการร้องต้อนรับให้เราเข้ามาณที่แห่งนี้นะครับ บรรยากาศร่มเย็นมากๆเลยนะครับ มีพระกำลังทำกิจของท่านอยู่นะครับ ผมรู้สึกมีความสุขมากนะครับ ที่มาที่นี่นะครับนี่คือ บริเวณนะครับที่เป็นทางเดินจากประตูทางเข้านะครับ มาที่บริเวณวัดป่าอำเภอสำโรงทาบนะครับ เมื่อก่อนนะครับในวัดป่านี้จะมีกวางเยอะมากๆเลยนะครับ แต่ตอนนี้นะครับทางวัดได้บริจาคไปให้สถานที่แห่งอื่นเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่ามีพระจำนวนน้อยนะครับ ก็เลยไม่มีคนที่จะดูแลกวางได้ทั่วถึงนะครับ